สวัสดีจ้า วันนี้ที่เยอรมันอากาศร้อนมากเลยจ้ะ ฉันทำสวนหลายแบบ แล้วก็ทำงานบ้านด้วยจ้ะ จะเคลียร์งานเนาะจ้ะเนาะ สะสมอยู่เลย พอไปเที่ยวทีไรก็สะสมทุกทีงานเนาะ เนี่ย ฉันปลูกเอาไว้ให้พี่คนหนึ่งจ้ะ เพราะว่าบอกแกว่าจะเอาหัวไปให้แกเนาะ ที่นี่มันมาเจอตอนช่วงโควิดจ้ะ ไม่ได้กลับเมืองไทยเนาะ ที่นี่มาปีนี้ว่าจะเอาไป แต่ว่ามันก็งอกแล้ว ต้องปลูก ถ้าเราไม่ปลูกมันก็จะแห้ง หัวมันก็จะแห้งตายเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยปลูกจ้ะนี่ แต่ว่าตอนไปไม่รู้จะได้เอาไปหรือเปล่าเนาะ เพราะว่ามันยังเป็นดอกอยู่อะ ฉันเอาเม็ดมันปลูกไว้อยู่นี่ เต็มเลยนี่ มันก็ออกลูกมาเรื่อยจ้ะเนาะ ตรงนู้นด้วยนู่น หลายหัวเลยจ้ะ เพราะว่ามันก็ขยายพันธุ์เรื่อยอะเนาะ ขยายออก เพราะว่าต้นนี้มีตั้ง โอ้ย เป็นอะไรนี่ มีสองดอกแล้วยังใบเป็นสีนี้อีก โอ้ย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  แปลกละ แปลกละนี่ ด่างละนี่ <laughs> ด่างแล้ว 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 โอ้ เดี๋ยวเราไปดูต้นนู้นกัน มีเสียงเด็กน้อยเพื่อนบ้านจ้ะ เขาร้อง ฉันทำคลิปทีไรเป็นงี้ทุกที ฉันก็กลัวแต่จะลงไม่ได้ โอ้ย เมื่อกี้มีใบด่างเนาะ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว เด็กน้อยเสียงดัง บ๊ายบายจ้ะ